หลังเรียนจบหนูได้งานเร็ว แต่ก็เป็นงานที่ต้องย้ายมาอยู่ชานเมือง ไม่ไกลบ้าน ไม่ใกล้ใคร เงินเดือนไม่มาก หนูก็เลยเลือกหาห้องเช่าเล็กๆ แบบพออยู่คนเดียวได้ จนมาเจอที่นี่ ห้องเช่าชั้นเดียว เรียงกัน ท้ายซอย ลุงเจ้าของห้องนั่งเงียบๆ หน้าโต๊ะ ข้างบ้านเขาไม่พูดมาก แค่หลบบัตรประชาชนกับเงินประกันแล้วพยักหน้า ถ้ามีอะไรขาดเหลือก็เรียกใช้บริการได้นะ ห้องนี้พี่เคยให้น้องผู้หญิงอยู่ ไม่ต้องห่วง ตอนนั้นหนูแค่รู้สึกว่าเขาใจดี แบบไม่จ้อง ไม่ถาม ไม่ก้าวล้ำ แต่สิ่งที่หนูไม่รู้เลยคือ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เขาเฝ้าดูทุกเช้า ทุกเย็น โดยไม่ต้องพูดอะไรสักคำ วันแรกที่หนูย้ายเข้า หนูเดินไปซื้อน้ำดื่มกลับมา กลับพบว่ามีพัดลมตั้งโต๊ะใบเล็กวางอยู่หน้าห้อง พร้อมเขียนโน้ตว่า ของเหลือจากห้องเก่า เอามาให้ใช้ก่อน เผื่อจะติดใจ วันต่อมาฝนตก หนูวิ่งกลับห้องตัวเปียกทั้งตัว เขายืนอยู่ชายคาบ้าน พร้อมกับยื่นผ้าขนหนูให้เงียบๆ แตะแนบหลังมือ ไม่แรง แต่ทำให้หนูใจเต้นแรงกว่าเสียงฟ้าเสียอีก เขาไม่พูดอะไร แค่พยักหน้า รีบเข้าไปอาบน้ำ เดี๋ยวไม่สบาย คืนนั้นหนูนอนกอดผ้าขนหนูผืนนั้นไว้ทั้งคืน ทั้งที่มันเป็นแค่ผ้าธรรมดา แต่กลับอุ่นกว่าผ้านวมทั้งผืน เย็นวันนั้นฝนตกแรงอีก หนูสั่งข้าวกล่องมาสองกล่อง แต่ไรเดอร์โทรมาบอกว่าขอฝากไว้ที่หน้าซอย พอหนูเดินไปเก็บ กลับเห็นลุงเขาเดินถือร่มมาพร้อมกับข้าวในมือ เขาวางร่มไว้หน้าประตูห้อง ยื่นข้าวกล่องให้แล้วพูดเงียบๆ ซื้อมาเผื่อลุงด้วยเหรอ เขายิ้มแบบไม่เห็นบ่อยนัก หนูรีบตอบเล่นๆ ทั้งที่ใจเต้นแปลกๆ อืม หรือเผื่อใจไว้ให้ใครสักคน เขาเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดเบาๆ งั้น ลุงกินด้วยนะ หรือว่าจะกินลุงแทน หนูเลยเปิดประตูเรียกให้เขานั่งในห้อง ไม่ได้ตั้งใจให้ใกล้กันขนาดนั้น แต่มุมนั่งเช่ามันแคบ มือของหนูกับเขาแตะกันหลายชั้นแบบเลี่ยงไม่ได้ เขาใช้ช้อนสแตนเลสเล็กๆ ตักข้าวช้าๆ จังหวะก็เผลอมองหน้าหนูนานกว่าปกติ จนหนูต้องก้มหน้าหลบสายตา หนูรู้ตัวไหมว่าเวลาหนูเขินมันชัดกว่าคำพูดอีกนะ หนูไม่ตอบแค่ยกน้ำดื่มขึ้น แต่ตอนที่วางแก้วลง ลุงกลับเอื้อมมือมาช้าๆ เขาวางมือลงบนมือหนูเบาๆ บนโต๊ะไม้ บรรยากาศในห้องเงียบสงบ มีแต่เสียงฝน และเสียงหัวใจที่ดังไม่เท่ากัน เขาเอียงหน้ามาใกล้หนู ไม่ได้จูบ แต่หน้าผากเขาแตะหน้าผากหนูอยู่นาน จนหนูไม่กล้าหายใจแรง พี่ขอกอดได้ไหม แค่คืนนี้ก็พอ ถ้าหนูยังไม่พร้อม หนูไม่ตอบ แต่ขยับเข้าไปใกล้ เขากอดแน่นๆ โดยไม่มีคำไหนหลุดออกจากปาก กอดนั้นอุ่น ไม่ใช่เพราะอากาศ แต่เพราะหนูรู้สึกว่า คนตรงหน้าไม่ใช่แค่ลุงเจ้าของห้องอีกต่อไป ฝนยังไม่หยุด ไฟในห้องกระพริบเบาๆ จากโคมไฟเล็กๆ ข้างประตู หนูกับเขานั่งอยู่บนที่นอนบางๆ ริมผนังห้องข้างกัน ใกล้กันจนรู้สึกถึงลมหายใจอีกฝั่ง เขาหยิบมือถือเก่าของหนูขึ้นมา เปิดเพลงเบาๆ เป็นเพลงเก่ายุค 90 ที่หนูไม่เคยได้ฟัง แต่เสียงของนักร้องที่แผ่วๆ กับสายตาของเขาที่มองมา ทำให้หนูรู้ทุกอย่างว่า สิ่งที่ได้มานั้นเป็นความสุขที่มากกว่าเพลงจะเล่าได้ เพลงนี้พี่เคยฟังตอนหนุ่มๆ แต่พอมาเจอหนู ก็รู้สึกว่ามันแต่งให้หนูเลย เขาพูดข้างหู เสียงไม่ได้ดัง แต่หนูได้ยินชัดเจนที่สุด เขาหันหน้าไปมาอย่างช้าๆ เขาสบตาเข้าในระยะที่ใกล้จนลมหายใจปะทะกัน เขายิ้มนิดเดียวแล้วพูดว่า ถ้าหนูเป็นเพลง พี่ก็อยากฟังทุกวันเลย ฟังจนจำได้แต่ท่อน จนไม่อยากเปลี่ยนไปฟังเพลงไหนอีก หนูไม่รู้จะตอบยังไง แค่พิงหัวเข้าไปในไหล่เขาแบบแนบเนียน แล้วพูดเบาๆ ถ้างั้นหนูก็จะเป็นเพลงเดียวที่เปิดให้คนเดียวที่พี่ฟังนะ เขาไม่พูดอะไรต่อ แค่ยกแขนโอบขึ้น แล้วกอดหนูไว้แน่นๆ ตามจังหวะเพลงที่ยังเต้นอยู่ ในอ้อมแขนนั้นอุ่นกว่าเสียงเพลง ในคืนที่ไม่ต้องมีคำว่ารัก แต่หนูก็รู้ว่ามันการแสดงความรักแบบชัดเจน หลังจากนั้นกลางคืน ก็ได้ปล่อยให้ความรัก ความอบอุ่นที่มีให้กันได้แสดงถึงความรัก หลังจากนั้นหนูตื่นมาเพราะกลิ่นกาแฟลอยเข้าจมูก เสียงช้อนคนเบาๆดังจากหน้าห้อง พอเปิดประตูออกไป พี่เขาหันมายิ้มให้ถือแก้วกาแฟสองใบ ยื่นมาให้หนูหนึ่งใบอย่างที่เคย เมื่อก่อนพี่ตื่นคนเดียวทุกเช้า ตั้งแต่หนูเข้ามา ห้องเช่านี้ก็ไม่เงียบอีกเลย หนูรับแก้วมาแล้วยิ้มก่อนจะยกกาแฟจิบแบบเงียบๆข้างเขา ไม่ต้องพูดอะไรเพราะใจมันพูดแทนหมดแล้วเมื่อคืนนี้ ตั้งแต่วันนั้นหนูก็ไม่ได้เป็นแค่ผู้เช่าอีกต่อไป แต่เป็นคนที่พี่เขาไม่อยากให้ย้ายออกเลยสักวันหนึ่ง